ตามสัญญาเนาะคือเมื่อวานเนี่ยผมให้ทางพี่เก๋เขาส่งงานให้ผมส่งภาพต้นข้าวปัจจุบันหลังจากที่ใส่ปุ๋ยรอบ2ก็คือรอบสุดท้ายนั่นแหละเพื่อนๆไม่มีรอบ3รอบ4แล้ว25โลต่อไร่เป็นปุ๋ยแอมโมเนียมปุ๋ย2100นะใส่ไปแล้วมันถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 3-4 วันแล้วมั้งอันนี้สันนิษฐานนะต้นข้าวก็คงจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วล่ะเราก็อนุมานอย่างนั้นก็เลยให้ทางพี่เก๋เนี่ยส่งภาพมาให้ดูหน่อยเพราะจะได้ วินิจฉัยแล้วก็จะได้วิเคราะห์แล้วก็จะได้วางแผนให้ทางพี่เขาเนี่ยลำดับการจัดการข้าวของเขาได้อย่างถูกต้องคือก็ตั้งเป้าไว้เหมือนเดิมครับเพื่อนๆถ้าไม่ไร่ละตันก็ต้องตันกว่า แผนการที่คุยกันไว้เมื่อวานนี้ส่งมาพอดีมันได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆมาในคลิปวิดีโอว่า แต่รู้สึกว่าต้นข้าวมันไม่มีกอก่อนจะเข้าไปสู่เนื้อหาของเรื่องเล่าของพี่เก๋เนี่ยผมขอเล่าถึงอดีตนิดนึงสิใครที่เป็นคนวัย50อัพอะเลข5อัพอะเคยได้ยินวงสภากาแฟของปู่ย่าตายายพูดกันเรื่องนี้ไหมว่าปีนี้ไอ้แป้งลึกก็ดำเอาก็ทำข้าวแม่แป๊ดทำข้าวใบสีสมัยนั้นคือชื่อเรียกมันจะเป็นชื่อเรียกที่แต่ละคนที่เขาเก็บพันธุ์ข้าวป่ามาปรับปรุงมาทำมาเพื่อนๆเขาก็จะมีชื่อเรียกเฉพาะซึ่งมูเยอะแยะมากมายสารพัดสารเพสมัยนั้นนะยุคนั้นนะมันเป็นช่วงรอยต่อถ้าผมจำไม่ผิดนะในยุคนั้นนะเพื่อนๆนะมันเป็นช่วงรอยต่อของการที่ระบบทุนนิยมเริ่มเข้ามาละการเปลี่ยนผ่านเศรษฐกิจของเรามันไม่ได้เป็นแบบสังคมนิยมละมันเริ่มกลายเป็นทุนนิยมละไอ้จังหวะนั้นอ่ะมันเริ่มมีเครื่องจักรหนักอย่างเช่นรถอีหอบรถไถเดินตามที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละย่ำนาอะไรเนี่ยมันก็เริ่มเข้ามาก็เริ่มมีผ่านเริ่มมีหัวหมู่เริ่มมีผ่านพวนเข้ามาเป็นผ่านสองผ่านสามอะไรก็ว่ากันไปก็เริ่มมีคาดเข้ามามันก็มาแทนแรงงานวัวแรงงานควายเพื่อนๆพอเวลาที่เราสามารถทำนาได้อย่างกระชับอย่างรวดเร็วเนี่ยมันก็เลยทำให้ความต้องการทำนาของปู่ย่าตายายเราสมัยมันเปลี่ยนไปจากที่ปล่อยทิ้งปีนึงก็ไม่ทำอะไรเลยแล้วก็มาเริ่มต้นกันก็พฤษภาก็เริ่มหว่านข้าวแลงใช่ไหมหว่านข้าวป่าหว่านเขาเรียกว่าหว่านข้าวดอยหว่านข้าวดออะไรหว่านทิ้งไปแบบตามมีตามเกิดไม่ไถไม่อะไรหว่านทิ้งหว่านขว้างไปน่ะ แล้วพอฝนลงฝนอะไรต้นข้าวมันก็เกิดก็เก็บเกี่ยวไปตามเวรตามกรรมนะเนี่ยพอเริ่มเป็นแบบนี้ก็เริ่มมีพันธุ์ข้าวกอขอเข้ามาเท่าที่ผมเห็นในยุคนั้นนะเริ่มมีพันธุ์ข้าวกอขอพันธุ์ข้าวต้นเตี้ยเข้ามาเริ่มมีปุ๋ยแอมโมเนียมยุคแรกๆก็คือมีปุ๋ย2100เข้ามาในสมัยนั้นนะในยุคนั้นนะตรงนี้เนี่ยไอในยุคนั้นน่ะข้าวกอขอพวกนี้เพื่อนๆคนในยุคนั้นในวงสภากาแฟก็จะเรียกว่าข้าวต้นเดียวข้าวต้นเดียวก็คือข้าวที่หว่านไปแล้วมันไม่มีกอแล้วในยุคนั้นยังไม่รู้นะหว่าน25โลจะมีกอหว่าน30โลมันจะไม่มีกอหว่าน40โลมันจะไม่มีกอในยุคนั้นก็มันก็เหมือนกับยุคนี้แหละทำข้าวดำจนชินพอทำข้าวดำจนชินปุ๊บมันทำให้เวลาเขาเห็นภาพข้าวที่มันหว่านแล้วมันเป็นต้นเล็กๆอย่างเงี้ยก็ไม่เต็มใจ พอไม่เต็มใจเขาก็หว่านเยอะพอหว่านเยอะปุ๊บมันก็แน่นพอมันแน่นแล้วดินสมัยนั้นมันยังไม่โทรมเหมือนสมัยนี้เพื่อนๆต้นข้าวเกิดก็แน่นเอียดเลยพอแน่นเอียดปุ๊บไม่มีกอคนยุคนั้นก็จะเรียกว่าข้าวต้นเดียวติดปากจะไปอยู่ในวงเหล้าวงสภากาแฟวงยุคนั้นยังไม่มีกาแฟเลยยุคนั้นก็จะเป็นถ้าเป็นในวงเสวนาของผู้ชายนะมันก็จะเป็นพวกวงเหล้าวงพนันวงอะไรกัญชาวงอะไรประมาณเนี้ยก็คุยกันสนุกสนานเฮฮากันก็พูดว่าข้าวต้นเดียวข้าวนาปีก็จะเรียกชื่อเฉพาะไปก็จะไม่มีเรียกว่าข้าวนาปีนาปังกันในยุคนั้นนะมันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าข้าวต้นเดียวคือเขาเอาคำนั้นเปรียบเทียบเพราะว่าข้าวมันเกิดมาแล้วมันไม่มีกอเพราะมันหว่านถี่แล้วดินมันอุดมสมบูรณ์แต่ว่าพอไปเห็นข้าวดำเขาอะพอข้าวดำปุ๊บมันเป็นกอไงพอมันเป็นกอใหญ่เขาก็เลยใช้บริบทนี้ในการเปรียบเทียบเรื่องนี้ย้อนตรงนี้เพื่อนๆย้อนมาตรงนี้เพื่อนๆลองนึกย้อนไปสิปู่ย่าตายายในยุคคนยุค50อะของคนยุค50ในวัยเนี้ยคุณลองนึกดูสิว่า ยุคนั้นดินมันก็ยังไม่เสื่อมโทรมมากดินก็ยังอุดมสมบูรณ์มากเขาหว่านข้าวลงไปเขายังใช้คำว่าข้าวต้นเดียวเพื่อนๆลองนึกดูสิแล้วนับภาษาอะไรก็การที่เราฟื้นฟูดินมาแค่วันสองวันแล้วมันจะเป็นกอเบ้อเร่อเบ้อเทอในแปลงนาหว่านล่ะไอ้ตรงที่มันเป็นจุดแยกของแนวคิดที่ชัดเจนก็คือเวลานี้เราฟื้นฟูดินก็จริงอยู่เพื่อนๆพอฟื้นฟูดินปุ๊บเนี่ยกลุ่มคนที่เคยทำนาตามบริบทของปู่ย่าตายายเราในสมัยอดีตอะพอทำนาไปปุ๊บหว่านข้าวสภาพดินก็เป็นดินทรายดินร่วนดินร่วนปนทรายแช่ข้าวก็แช่แบบเดิมๆหว่านข้าวก็หว่านแบบเดิมๆพอดินเซ็ตตัวเม็ดข้าวก็แห้งเจ้าข้าวก็แห้งสีถังก็ขึ้นเหมือนสองถังห้าถังก็ขึ้นเหมือนสองถังความเคยชินตรงนั้นอันนี้เข้ามาสู่ part ของพี่เก๋ละความเคยชินตรงนั้นมันก็ยังตัดไม่ขาดพอมันตัดไม่ขาดปุ๊บ ขึ้นดีเลยข้าวมันต้นมันขึ้นน้อยผลผลิตมันจะได้เยอะเลย มันก็หนึ่งคนสองร่างเพื่อนๆเคยเห็นไหมเรามันทะเลาะกันอะไอ้จิตที่มันเป็นสีดำกับไอ้จิตที่มันเป็นสีขาวทะเลาะกันอยู่ในสมองเรา มันเป็นแบบนั้นเนี่ยภาพพี่เก๋ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันไอ้คันที่เราจะไปค้านเขาว่าพี่อย่าทำอย่างนั้นพี่อย่าทำอย่างนี้หรือพี่ไม่ควรทำอย่างนั้นพี่ไม่ควรทำอย่างนี้ มันก็ใช่ที่เพราะอะไรเราไม่ให้เขาเรียนรู้ในจุดนี้เนี่ยมันจะทำให้เขาไม่เข้าใจผมก็เลยปล่อยพอปล่อยปุ๊บ feedback กลับมาเลยข้าวมันไม่ค่อยมีกอเนาะอาจารย์ มันก็ได้เรื่องเล่ามาเป็นเรื่องนี้เลยเพื่อนๆต้นข้าวนะเพื่อนๆนะมันมีกฎของมันอยู่แค่2ข้อต้นข้าวนี่มันจะไม่สนใจหรอกว่าดินคุณจะดีหรือไม่ดีคุณจะปรุงหรือไม่ปรุงมาอย่างไงนะแต่ถ้าคุณหว่านข้าวเกินกว่า 25 กิโลกรัมต่อไร่อย่าหวังกอได้ยินทันไหมผมย้ำอีกทีนึงนะถ้าคุณหว่านข้าวเกินกว่า25กิโลกรัมต่อไร่ไม่ต้องหวังกอข้าวตำราเดิมอายุที่ผมบอกปู่ย่าตายายรุ่นแรกเลยก็คือข้าวต้นเดียวเราจะสนใจแค่ต้นเดียวครับเพื่อนๆสนใจต้นเดียวเราจะไม่สนใจหรอกมันจะทำไมมันไม่แตกกอแล้วใส่ปุ๋ยอะไรมันจะแตกกอเฮ้ยเข้าใจบริบทด้วยเวลาคุณยืนอยู่ในที่สาธารณะเนี่ยเวลามันมีคนมาเบียดคุณใกล้ๆคุณยังรู้สึกอึดอัดเลยคุณยังรู้สึกว่าร่างกายคุณไม่ปลอดภัยเลยแล้วนับภาษาอะไรก็ต้นข้าวล่ะถ้ามันเม็ดข้าวเกยกันอ่ะแล้วถ้ามันขึ้นร้อยอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นนี่เพื่อนๆมันจะเข้าสู่จุดไคลแม็กซ์ละของเรื่องที่เล่านะพี่เขาใช้วิธีการหว่านแบบเดิมๆสมัยก่อนความเคยชินเขาภาพจำภาพติดเขาก็คือ3ทางก็ขึ้นเหมือน2ทาง4ทางก็ขึ้นเหมือน2ทางที่นี่ผมให้เปลี่ยนให้ปรับใหม่แช่ข้าวอย่างนี้นะพี่บ่มข้าวอย่างนี้นะพี่เราเวลาหว่านเนี่ยควรหว่านมักน้ำนะควรหว่านเชาะแชะหรือไม่ก็ลดชักล่องขึ้นได้พี่ก็หว่านตามหลังเลยนะอย่ารีบให้ดินพี่นอนตะกอนนะเพื่อให้ตะกอนแท็กที่มันลอยอยู่น้ำที่มันขุนเลนที่มันขุนมันจะได้ตกตะกอนเสร็จแล้วมันจะไปเคลือบเม็ดพอเคลือบเม็ดเสร็จปุ๊บหนึ่งพังจากสายตานกซองคือรักษาความชื้นในเมล็ดเกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆไอ้นาทีที่ทำนั้นนะยังมีความคิดเดิมอยู่นะแต่ให้เปลี่ยนละแต่ไม่บอกมีความคิดเดิมว่าเฮ้ยแอบเพิ่มหน่อยวะรอแมงสีทางเลยพอใส่ไปเป็นไงเพื่อนพอใส่ปุ๊บเป็นไงเพื่อนๆฮะหว่านไปกี่เม็ดมันก็ขึ้นเท่านั้นนะครับเพื่อนๆขึ้นหมดอ่ะแล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะขึ้นหมดแน่นเอียดถีปึ๊ดตอนนี้นึกถึงตัวละทางพี่เขานึกถึงตัวว่าไม่น่าเลยไม่น่าเลยนี่ยังนะครับเพื่อนๆผมยังไม่ให้ใช้วิธีสุดโต่งที่ผมแนะนำนะคือแช่ข้าว2คืนมันจะกี่ชั่วโมงไม่สนแต่ให้ได้2คืนคุณจะแช่เช้าแช่เย็นไม่สนใจแต่ขอให้ได้2คืนนี่ยังนะยังไม่ได้เล่นบทนี่นะโอ้ถ้าเล่นบทนี่อีกเพื่อนๆเอ้ย25กิโลก็ถีพูดถึงบริบทของสภาพดินแบบนั้นนะดินทรายดินร่วนดินตะกอนดินร่วนปนทรายนะโอ้โหขึ้นแบบแหกแผ่นดินขึ้นนะครับมันเหมือนขึ้นทุกเม็ดแล้วไม่มีเสียทำไมถึงไม่มีเสียเม็ดข้าวที่มันขายตัวสมบูรณ์เนี่ยนะอิ่มน้ำสมบูรณ์เนี่ยนะขึ้นทุกเม็ดไม่มีละไม่มีแห้งมันเป็นอย่างนั้นอ๋อนี่ไงภาพย้อนมันมาละนึกถึงอดีตนึกถึงไอ้วันที่ตัวเองหว่านผาฝนแล้วมันเชาะแชะข้าวก็ขึ้นละเม็ดขึ้นไม่ค่อยสวยขึ้นไม่ค่อยหน้าตาตั้งแต่เล็กว่างั้นเถอะเนาะแต่ไอ้ภาพนั้นน่ะก็หว่าน30โลนี่แหละแต่ก็ขึ้น27 28โลเฉลี่ยนะแล้วข้าวมันก็มีกอสิเพื่อนๆเพราะมันไม่ได้ถีไงมันมีกอทรงกอมันอู้มีกอดีว่างั้นเถอะนะแล้ววันนี้ก็แอบลักไก่ตอนนี้เกาหัวยิกเลยไม่น่าเลยไม่น่าเลยรู้งี้ไม่ใสมากขนาดนี้ไปใส่3ทางขวาไปใส่สีทางขวาหวังว่าจะให้ข้าวขึ้นมาแน่นโอ้สมใจเพื่อนๆเอ้ยแน่นเอียดทุกคนฟังนะคนที่ ทำนาโซนพื้นที่ดินทรายดินร่วนดินตะกอนดินร่วนปนทรายนะฟังให้ดีนะครับดินบ้านคุณแห้งง่ายใช่ไหมงึบง่ายใช่ไหมตกตะกอนง่ายใช่ไหมเม็ดข้าวกิ้งง่ายใช่ไหมนกพิราบเดินจิกเป็นว่าเล่นเลยใช่ไหมลองเอาวิธีผมไปทำเพื่อนๆหนึ่งเลยแช่ข้าวให้ได้ตั้งแต่2คืนขึ้นไปหรือ2คืนก็ได้2หลังจากชักล่องเสร็จปุ๊บหว่านเลยหว่านตามหลังเลยเพื่ออาศัยตะกอนเลนพรางเม็ดข้าวไม่ให้นกพิราบมันเห็นเราเดินเก็บและเม็ดข้าวที่ตะกอนเลนมันฝังอยู่มันทำให้ความชื้นมันต่อเนื่องแล้วเพื่อนๆลองไปสังเกตดูต้นข้าวจะเกิดไวมากเร็วมากยืดตัวเร็วมากไม่ว่าจะสภาพดินอะไรล่ะโตเร็วมากเพื่อนๆวืดวืดวืดเลยเปอร์เซ็นต์การเกิดมันสูงอ่ะมันก็เลยทำให้อะไรก็เลยทำให้ความรู้สึกของพี่เก๋ก็ย้อนแย้งที่ในใจตัวเองว่ากูไม่น่าเลย กูไม่น่าโลภเลยกูไม่น่าโลภเลยแล้วมันสะท้อนอะไรครับเพื่อนๆมันสะท้อนถึงหลักคิดและวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องเนี่ยมันนำมาซึ่งความประหยัดหลายๆเรื่องตามมาประหยัดยังไงเพื่อนๆเมล็ดพันธุ์คุณซื้อเต็มๆจากคุณหว่านไร่ละ30โล35โลหรือ40โล ลดลงมาเหลือแค่27 26 25ประหยัดไหมแล้วต้นข้าวก็ขึ้นมาสม่ำเสมอสวยกลิ้งเลยผลผลิตก็ไม่ขี้เหร่ก็ได้ไร่ละตันแล้วอย่างนี้ประหยัดไหมแล้วอย่างนี้สมเหตุสมผลไหมไอ้ความคิดของพี่เขาน่ะรู้สึกย้อนแย้งตรงที่ว่าเอ๊ะดินเราก็ปรุงดีนะเราก็ใส่นู่นใส่นี่มาสารพัดสารเพนะแต่ทำไมข้าวเรายังไม่มีกอผมบอกแล้วกฎเหล็กมันมีอยู่2ข้อข้อที่1ถ้าคุณหว่านข้าวเกินกว่า25โลไปไม่ต้องหวังกอเราเรียกว่าข้าวต้นเดียวต้นเดียวรวงเดียวแต่ถ้าคุณหว่านข้าวต่ำกว่า30โลลงมาแต่ไม่เกิน25โลต่ำไม่เกินนะต่ำไม่เกิน25โลหวังได้ว่ามันจะต้องได้กอเพราะความห่างของมันพอดีมันก็คล้ายๆข้าวดำมันแหละหรือว่าข้าวนาหยอดอะภาพลักษณ์มันก็จะเป็นแบบนี้ฉะนั้นแล้วมันไม่ได้สนใจนะเพื่อนๆนะไม่สนใจหรอกว่าคุณจะปรุงดินมาดีแค่ไหนต้นทุนดินเดิมคุณมันจะดีแค่ไหนถ้ามันเกินกว่า30โลไปคุณไม่ต้องพูดถึงไม่มีกอโอ้ยอย่าว่าเกินได้30โลเลยถ้ามันเกินกว่า25โลไปเนี่ยไม่มีกอครับเพื่อนๆไม่ต้องหวังเลยไม่ต้องอาศัยกอเลยหลักปฏิบัติแบบนี้เหมือนอย่างที่ผมทำคลิปก่อนๆในคลิปผมก็ไม่ได้พูดให้คุณฟังด้วยว่าเราทำเพื่อเราต้องการให้ข้าวมีกอใหญ่ๆมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้เลยเพื่อนๆไม่เกี่ยวเลยมันคนละ mindset กันเลยผมต้องการแค่ต้นเดียวรวงเดียวแค่นั้นเองแต่มันจะสั้นหรือมันจะยาวอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของดินความสมบูรณ์ของสารอาหารเห็นไหมทุกอย่างมันมีเหตุมีผลนะครับไม่ใช่ว่านึกเสียใจว่าทำไมมันไม่มีกอว่าดินกูก็ทำดีแล้วนะทำไมไม่มีกอมันจะไปมีได้ไงล่ะครับก็คุณซัดไปสักตั้ง30กว่าน่ะบางเจ้า5ทางด้วยนะไม่อยากจะพูดเห็นทางพี่เขามา ซุบซิบซุบซิบให้ฟังว่าโอ้ยอาจารย์หนูยังดีมึงเจ้า5ถังนู่นแล้ว5ถังก็ขึ้นเหมือนอย่างที่หนูหวานนี่แหละ เพื่อนๆเงินไหมนะเงินไหม จากไอ้ที่มันต้องเผื่ออย่างนั้นอ่ะ เราเปลี่ยนความคิดใหม่ได้ไหมอ่ะคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้มันมีเปอร์เซ็นต์การขึ้นที่ดีก็นี่ไงก็มาฟังคลิปสิแล้วก็ลองเอาไปทำดูสิตรงนี้หวังว่าพี่เก๋คงจะเข้าใจแล้วเนาะว่าทำไมต้นข้าวมันถึงไม่มีกอถ้าคุณใส่เกินกว่า30โลไปเนี่ยไม่ต้องคุยกันเรื่องกอแล้วเราเอาต้นเดียวรวงเดียวบำรุงต้นนั้นให้สมบูรณ์ให้ดีอย่าเป็นโรคอย่าเป็นภัยออกรวงมาก็เต็มรวงเต็มเม็ดตรงนั้นคือโฟกัสที่สำคัญเลยหวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะทำให้เพื่อนๆและพี่คลายข้อสงสัยกับเรื่องนี้ได้